สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะกับงานซ่อมรถยนต์นะ Nissan March นะคันนี้มาด้วยการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับลูกค้าแจ้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบด้วยกันนะว่าเป็นที่อะไรนะครับ เอาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะกับงานซ่อมรถยนต์ Nissan March นะคันนี้เป็นปี 2012 นะ วันนี้ลูกค้ามาบอกว่าให้เราเปลี่ยนคอยจุดระเบิดให้นะครับ แต่เราบอกว่าขอเช็คก่อนนะครับว่าใช่คอยจุดระเบิดหรือเปล่า เราเลยทำเครื่องสแกนนะเข้าตรวจสอบนะครับ ลูกค้าคนนี้นะฮะเป็น ลูกค้าประจำ FC ร้านเรานะฮะ ในอู่ของเรานะฮะ บอกว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดนะครับ นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทนะครับ โอเค ไฟเด้งไฟรูปสามเหลี่ยม โชว์บนหน้าปัดนะฮะใน Nissan March คันนี้นะครับ เปิดแอร์รอบเครื่องยนต์สั่นสวิงนะ และวิ่งไม่ออกนะฮะลูกค้า มาถึงบอกให้เปลี่ยนคอยจุดระเบิดนะเราบอกว่า เช็คก่อนได้ไหมว่าเป็นที่อะไรนะเดี๋ยวค่อยซ่อมกันนะครับ เราก็เลยนำเครื่องสแกนเข้ามาตรวจสอบนะครับ Nissan March ไปที่นิสสันอยู่ไหนเอ่ย นิสสันนะครับ เราเช็คตรวจสอบก่อนซ่อมนะฮะเพื่อไม่ให้งบบานปลายนะครับ ซ่อมจริงจบจริงนะครับ เลยออเตอร์ไปเลยนะครับไม่ได้นะตัวนี้ ไม่ยอม ไม่ตรงรุ่นนะครับ ไปเลย เจแปน ให้ดูว่าชัด รุ่นไหนเจแปนรุ่นไหนมาสนะครับตัว M มาเจอแล้วนะครับ เฮล report ไปเลย นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เด้งมาแล้วหนึ่งโค้ดนะใน เครื่องยนต์นะ มีสาเหตุหนึ่งจุดแล้วที่เจอ นะครับ เดี๋ยวรอมันสแกนนะครับ Nissan March คันนี้นะเป็น FC ของเรานี่แหละนะมาเคยเปลี่ยนคอยจุดระเบิดไป2ตัวแล้วนะ ลูกค้าบอกว่าเหลืออีก1ตัวยังไม่ได้เปลี่ยนช่วยเปลี่ยนให้หน่อยเผื่อจะหายนะเราบอกว่าพี่ต้องเช็คก่อนนะครับ ให้ลูกค้าเช็คก่อนว่าเป็นที่อะไรนะครับ เราถึงจะทำการซ่อมให้นะไม่ใช่เปลี่ยนไปแล้วไม่หายอย่างเงี้ยลูกค้าว่าเราได้นะครับ เนี่ยมาดูที่ เครื่องสแกนกันต่อนะครับ สำหรับ Engine โค้ดในเครื่องยนต์นะฮะ P0400 EGR นะฮะ ระบบ EGR มอเตอร์นะมีปัญหานะครับ ไม่เกี่ยวกับคอยจุดระเบิดเลยนะฮะ โอเคทีนี้เรารู้แล้วนะว่า EGR มอเตอร์มีปัญหาเราก็จะเปลี่ยนนะแต่จะให้ดูว่า เดี๋ยว แป๊บหนึ่งให้ดูนะหน้าตามอเตอร์ EGR เป็นยังไงในรุ่นนี้นะครับ เข้าผิดนะเดี๋ยวเข้าใหม่อ้าวผิดอีกแล้ว <laughs> ไวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ เครื่องมือก็ดีดี ไวมากครับ ซึ่ง ไปดูกันมอเตอร์ EGR ใน Nissan March March Almera หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะ ตัวนี้ ทำให้รถวิ่งไม่ออกวิ่งอืดนะครับหรือบางทีกินน้ำมันเชื้อเพลิงนะ เปลี่ยนตัวนี้หายชัวร์นะเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับเราจะสั่งอะไรตัวนี้มาเปลี่ยนนะฮะ ขอติดตามกันนะครับเดี๋ยวเรา ซ่อมเสร็จต้องทำการเคลียร์โค้ดนะครับทุกครั้งนะฮะเวลาซ่อมหรือให้บริการนะครับ ทีนี้นะครับเราได้สั่งอะไร มาแล้วนะ ตอนนี้เป็นอะไรเซนกงมือสองสภาพดีฮะมีรับประกันนะฮะ ตัวนี้ เป็นตัวเดิมเขานะที่มันเสียนะฮะ โค้ดฟ้องว่าเป็นตัวนี้เสื่อมเสียนะ เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ตัวนี้อยู่ใต้กอง อากาศนะฮะ ถอดกรองอากาศออกมานะครับ จะเห็นนะ เราจะใส่เข้าไปนะครับนำตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เรานำตัวใหม่ที่สั่งมานะครับใส่เข้าไปนะครับ มีน็อตเบอร์10 2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ น็อตเบอร์10 2ตัว ขันให้แน่นเลยนะใส่เข้าไปแล้วขันน็อตให้แน่นแล้วก็ประกอบนะ ทีนี้เราจะไปทำการเคลียร์โค้ดนะกับงาน ซ่อมบำรุงตัวนี้นะคือเปลี่ยนมอเตอร์ EGR นะครับหลังจากที่เรา ซ่อม นะ เดี๋ยวขันให้แน่นประกอบเสร็จนะเราจะไปทำการเคลียร์โค้ดแล้วลองวิ่งทดสอบดูนะครับ นะวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้ไม่ยากเลยนะ ทำได้ง่ายๆทำด้วยตัวเองนะได้นะแต่ต้องเช็ควิเคราะห์ให้แน่นอนก่อนนะว่า อะไรชิ้นส่วนตัวไหนมันเสียนะครับก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะครับ อันนี้ก็ใส่ กรองอากาศเข้าไปนะ อะไรที่ออกมานะครับใส่กลับคืนให้หมดนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ EGR เขาอยู่ใต้กรองอากาศนะครับ ถอดกรองอากาศออกมาก็จะเห็นเลยนะ ไม่ยากนะครับมีน็อต2ตัวน็อตเบอร์10 2ตัว แล้วก็ไขควงแบนงัดออกมาได้เลยนะครับ ใส่ขั้วแบตด้วยนะครับ ใส่ขั้วแบตเสร็จแล้ว เราจะไปทำการเคลียร์โค้ดกันเลยนะ ครับทีนี้ผมเข้ามาในรถแล้วนะ ทำการเปิดสวิตช์แจออนก่อน จึ๊บปึ๊บ เหยียบเบรก กดสตาร์ทชึม ไอ้ยาไฟรูปเครื่องยนต์ดับลงไปแล้วนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนะ service เสร็จ นะต้องทำการเคลียร์โค้ดนะเพราะว่ากล่อง ECU เขาจะ จำนะว่าอะไรมันเสื่อมนะครับ สแกนดู Engine นะที่มีโค้ดขึ้นโค้ดว่า มอเตอร์ EGR เสื่อมนะไม่มี นะ คือบางครั้งเราทำการถอดขั้วนะก็เป็นการ reset ในอีกแบบนึงนะครับ พอสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟก็ดับลงไปนะฮะ หลังจากสแกนได้ 100% นะครับโค้ดต่างๆก็จะขึ้นมานะ ผมก็จะทำการเคลียร์ออกจาก ความจำเลยนะ เคลียร์ออกให้หมดเลยนะ คันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ก็มีไฟสามเหลี่ยมโชว์นะเราก็ เคลียร์ออกตรงเนี้ย ไฟก็จะดับลงไปเองนะครับ โอเคนะไม่มีโค้ดค้างแล้วนะครับ แล้วมาดูบนหน้าปัดกันนะครับ ปั๊บไฟรูปสามเหลี่ยม ด้านบนซ้ายมือก็ไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ ดับเครื่อง ครับดับเครื่อง เปิดสวิตช์เกียร์ on สตาร์ทนะครับตึ้ม ไฟมีอะไรโชว์ไหมบนหน้าปัด ไม่มีแล้วนะดับลงไปแล้วนะทุกอย่างนะ ฮะ ครับผมกับงานซ่อมบำรุงนะครับ Nissan March นะที่ลูกค้าแจ้งจะอยากจะเปลี่ยนคอยล์นะเพราะคอยล์จุดระเบิดเสื่อมเขาว่างั้นนะลูกค้าบอกมานะ แต่เราบอกขอเช็คก่อนว่าเป็นที่อะไรนะสรุปเจอที่มอเตอร์ EGR เสียนะครับ ทำการเปลี่ยนให้แล้วก็ เคลียร์โค้ดออกนะครับ อย่าหลงทางฮะช่าง <laughs> ครับ เดี๋ยวเราหลงทางนะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับเราทำการวิเคราะห์แล้วก็ บอกลูกค้าว่าตัวนี้เสื่อมนะก็ จบนะงบไม่บานปลายนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะที่เราทำออกมานะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะเป็นความรู้ที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.